ผมอยู่ที่เกาะกลางนะครับของสามเหลี่ยมทองคำนะสามเหลี่ยมทองคำอันนี้ก็จะให้วนให้ดูนะครับที่ด้านหลังผมนี้นี่ก็เป็นทางฝั่งไทยนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นทางฝั่งลาวและนี่มันเป็นเกาะกลางไม่รู้ว่าเป็นของใครอาจจะเป็นของศูนย์รวมก็ได้นะที่เป็นเนินนะ ผมก็อยากจะมารู้นะครับนาคนครพันธ์นะที่ว่าที่แรกเป็นเมืองแต่ก็ ล่มสลายไปนะครับเพราะว่าน้ำท่วมนะน้ำท่วมอยากรู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนอย่างนี้นะ อันนี้ก็เข้ามาดู ใกล้ๆนะ โอ้ แต่ตรงนี้ น้ำโขงท่าจะลึกนะครับเพราะว่าผมดูแล้วก็ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ลึกเลยนะฮะนี่เล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้ ที่เขาเล่นกันเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วอันนี้เป็นเกาะกลางให้ให้ดูนะ อืมเกาะกลางนะ นะ อันนี้น้ำโขงเส้นใหญ่นะเอ่อมันก็จะน้ำโขงแยกออกมาโอบอันที่จริงเนี่ยไปรวมกันที่สามเหลี่ยมทองคำอ่ะที่นี่ก็ชื่อว่าสามเหลี่ยมทองคำแต่ว่าต้องเลยไปอีกหน่อยหนึ่งที่ว่าบรรจบกันก็คือที่พระเจ้าลานตื้อนะครับ อ่าแต่ว่าตรงนี้นี่ อ่ามาเป็นเกาะเนินตรงตรงนี้ก็เกาะเนินเหมือนกันครับเกาะเนินมีสองเกาะเนินเกาะเนินบนเกาะตรงนี้นะฮะ แล้วก็เกาะตรงนู้นนะฮะตรงนู้น